สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PB Supercar Photography นะฮะ และนี่คือภาพนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวรถคันที่เรียกว่าเป็นรถ American Muscle อย่างแท้จริงนะฮะ แล้วก็เป็นรถที่ใช้ได้ดีในชีวิตประจำวัน รถคันนั้นก็คือ Ford Mustang นะฮะ เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่รถกัน ลองมาดูนะครับว่ารถหน้าตาเป็นไง Ford Mustang นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบกุญแจแล้วก็ลองมาสตาร์ทรถดูกันว่าเป็นยังไง โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะฮะว่ารถเป็นไงครับ ลองมาดู เอาละครับ ก็มารีวิวภายในรถกันว่าเป็นไงนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ก็มาดูพวกเรือนไมล์อะไรต่างๆก็ไม่มีคำอธิบายมากนะฮะ ก็โชว์พวกว่าน้ำมันเนี่ยเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่อทริปเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยก็มีพวกตัวเลือกให้เยอะแยะเลยนะฮะ มีว่าเราจะเลือกว่าจะ control ตัวไหนของทางทางคอนโซลตรงกลางนี้ แล้วก็บวกกับพวกปรับเปลี่ยนเอ่อเรื่องของเครื่องเสียงเพลงอะไรพวกนี้ ตัวนี้เนี่ยระบบที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือพวกคอนโซลตรงกลางเนี่ย คอนโซลตรงกลางเนี่ยมีมีอุปกรณ์ให้เลือกเยอะมากเลย พวกดูเรื่องของอุณหภูมิ พวกฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องของปกติของพวกทางรถทั่วๆไปอยู่แล้วนะฮะในสมัยนี้ ตัวนี้เนี่ยมีสามารถที่จะ connect โทรศัพท์เนี่ยกับตัวรถเนี่ยโดยการใช้บลูทูธก็เลือกได้ว่าจะไปยกตัวอย่างเช่น Connect a Phone เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ ก็ต่อบลูทูธกับเครื่องของของผมเนี่ยก็สามารถเข้ากับเครื่องนี้ได้โดยตรง นอกจากนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยมีระบบการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยลองดูนะฮะตอนนี้เป็นฮีเตอร์ก็เราสามารถที่จะเพิ่มเพิ่มก็จะบอกได้เลยว่าทางตำแหน่งคนขับเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ตำแหน่งคนนั่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นหรือลง อันนี้เป็นหน่วยฟาเรนไฮต์นะครับ ถ้าเป็นเซลเซียสนี่ก็คงได้ละลายเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวเรื่องของแอร์อะไรพวกนี้เนี่ยปรับปรับง่าย อันนี้เป็นไฟสัญญาณฮะ ไฟสัญญาณ แล้วก็มีโหมดอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายโหมดนะฮะ ลองดูนะครับผมเลือกโหมด ก็มีโหมดอะไรบ้าง มีโหมดธรรมดา มีโหมดสปอร์ตนะฮะ มีโหมด track แล้วก็มีโหมด snow ก็คือพวกหน้าฝนหน้าหนาว พวกหิมะตกอะไรพวกนี้ก็จะทำให้รถ ไม่ถลายก็คือเวลากดเร่งเนี่ยมันจะไม่ ไม่พุ่งเหมือนตอนพวกเข้า sport mode อะไรพวกนี้ เรื่องของ sport mode เนี่ยก็จะบอกคร่าวๆก่อนที่เราจะไป เข้า ลง ขึ้นทางด่วนจริงๆเนี่ยก็คือ sport mode เนี่ยเสียง มันจะเข้มเสียงแน่นเสียงดังกว่า แล้วก็อัตราเร่งจะ ค่อนข้างจะดูเหมือนไปเร็วกว่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่เคยวัดเป็นวินาทีเหมือนกันแต่ว่าก็คือ มันจะตอบสนองเร็วกว่าตอนที่เราเหยียบ ก็จะกระตุกนิดหน่อยถ้าสมมติเหยียบผิดจังหวะมันจะ sensitive กว่า เรื่องของภายในเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวที่ผมชอบที่สุดเดี๋ยวไปปิดท้ายแล้วกัน เบาะด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะแคบแคบเลย ก็คือนั่งได้จะกว้างกว่าพวก Aston Martin แน่นอน แต่ก็ถือว่าค่อนข้างแคบ ก็เป็นรถที่สามารถที่จะนั่งเป็นกึ่งๆ ครอบครัวไปเที่ยววันหยุดสนุกๆได้ แต่ว่าก็คงนั่งทางไกลไม่ค่อยสะดวกเพราะด้านหลังเนี่ย ที่นั่งไม่ค่อยสบายมาก แต่ด้านหน้าเนี่ยที่นั่งดีมากเลย รถคันนี้เนี่ยกระจกมองข้างอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเล็ก ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง ก็เป็นตามสไตล์ของพวกรถสปอร์ตอะไรอยู่แล้วนะฮะกระจกมองข้างอาจจะเล็กนิดนึง และยิ่งมีปัญหาเรื่องของการขับในอเมริกาก็กระจกมันอาจจะยิ่งมองเห็นยากเพราะเลนส์มันจะกว้างย้ายเลนยาก การตกแต่งภายในถือว่าค่อนข้างสวยเลยสำหรับผมนะฮะ มี เกียร์เนี่ยค่อนข้างไม่ไม่มีอะไรมาก รถคันนี้เนี่ยมีมีสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างนั่นคือมี paddle shift ซึ่งก็สะดวกต่อการ เปลี่ยนเกียร์ การทำความเร็วเนี่ย สะดวกเพราะว่าเราไม่ต้องไปจับเกียร์ แต่สำหรับ คอเกียร์ธรรมดาเนี่ย อาจจะเซ็งเพราะว่ามันตบเกียร์กันไม่มัน อันนี้ไม่มีนะฮะ รถคันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมาถึงออปชันที่ผมชอบมากคือออปชันที่ทำให้เบาะอุ่นได้นะครับ นี่ครับเบาะอุ่นได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอากาศหนาวเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับ หรือจะอากาศร้อนก็ไม่มีปัญหา เพราะเบาะอันนี้เนี่ยสามารถจะทำความร้อนหรือทำความเย็นได้หมดเลย ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ผมชอบมากเลย ตอนหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหฟินเลยครับ นั่งในเบาะอุ่นๆอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ก็เราวนดูภายนอกกันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะ พูดถึงเรื่องของการขับบนทางด่วนนะฮะ ว่าทำผลงานได้ดีขนาดไหน นี่ก็เป็นภายนอก มีคำว่า Mustang นะครับ